Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หยางฉีค่อนข้างคุ้นเคยกับโครงสร้างโดยรวมของนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์พระราชวังกลางเป็นเหมือนเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารผู้อาวุโสสูงสุดราชาผู้อาวุโสสภาผู้อาวุโสสูงสุดและจักรพรรดินีเป็นผู้นำหลัก มันเกือบจะเหมือนอาณาจักร จากนั้นยอดเขาทั้งห้าสิบยอดซึ่งเปรียบเสมือนข้าราชการศักดินาก็มาถึงข้างใต้มีลานซึ่งเปรียบเสมือนมณฑลหรือกองทัพยิ่งไปกว่านั้นในการจัดอันดับยังมีองค์กรอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนที่มีอยู่ซึ่งเต็มไปด้วยสาวกนิกายภายนอกซึ่งเหมือนคนทั่วไป มันเหมือนกับพีระมิดและในภาพรวมของสิ่งต่างๆหยางฉีก็เป็นเหมือนหนึ่งในผู้นำอยู่แล้วแม้ว่ายอดเขาความทรงจำจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองหลวง แต่จริงๆแล้วมันมีพลังมากกว่าร่างเล็กๆบางคนที่อยู่ในเมืองหลวงเสียอีก และในตอนนี้หยางฉีก็มีชื่อเสียงมากพอที่แม้แต่ผู้อาวุโสระดับล่างในวังก็ยังรู้ว่าเขาเป็นใครและมองว่าเขาเป็นคนสำคัญ ปัจจุบันเขามีตำแหน่งที่ดีในนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์และไม่มีความปรารถนาที่จะละทิ้งมันโลกโดยทั่วไปเป็นสถานที่ที่วุ่นวายและนี่ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการซ่อนตัวจนกว่าเขาจะไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวจะเป็นการยากที่จะอยู่อย่างปลอดภัยด้วยคุณธรรมของเขาเอง นอกจากนี้เกือบทุกคนต่างตาหาผนึกเทพเจ้าและเขาไม่สามารถซ่อนตัวในแผนผังราชันหมื่นโลกได้ตลอดชีวิตที่เหลือของเขาทุกวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปโชคชะตากำลังขยายตัวและเต๋าแห่งสวรรค์ก็แข็งแกร่งขึ้นหากไม่มีการควบคุมเส้นทางของเขาในตอนนี้มันจะยากที่จะไปถึงระดับของกองทัพแห่งทวยเทพและนั่นเป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าเขาสวมผนึกเทพเจ้ามันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นหากเขาปิดตัวเองจากโลกภายนอกเขาก็จะไม่มีทางก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นความหวังของเขาคือการอยู่ในนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ให้นานที่สุด เฮ้ท่านอาจารย์คิดอย่างไรกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหยางชีถาม หลังจากที่ข้ากลับมาข้าถามเธอเกี่ยวกับเจ้าและถามว่าเธอจะดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหรือไม่ท้ายที่สุดเจ้าเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆของยอดเขาความทรงจำและเราจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าเจ้าคือเหตุผลหลักที่ทำให้ยอดเขาของเราสูงขึ้นไปอีกขั้น อย่างไรก็ตามอาจารย์กล่าวว่าผู้มีคุณธรรมย่อมได้รับการช่วยเหลือจากสวรรค์เป็นธรรมดา ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับท่านสำหรับข้าดูเหมือนว่าเธอรู้ว่าเจ้าปลอดภัย ข้าเข้าใจแล้วหยางฉีพูดพร้อมกับพยักหน้ายิ่งเขาเรียนรู้เกี่ยวกับผู้นำสูงสุดเขาก็ยิ่งพบว่าเธอเป็นปริศนาและคาดเดาไม่ได้ อย่างไรก็ตามเขาเชื่อมั่นว่าแม้ว่าเธอจะรู้ว่าเขาเก็บงำความลับไว้แต่เธอก็ไม่รู้ศาสตร์แห่งพลังปราณต่างๆของเขาอย่างเฉพาะเจาะจงหรือว่าตอนนี้เขาสามารถประลองฝีมือกับปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวได้แล้ว โดยปกติแล้วมันไม่สำคัญหรอกว่าดัชนีพลังของคนเราจะสูงแค่ไหนคนที่อ่อนแอว่าระดับที่น่าสะพรึงกลัวจะถูกคู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับนั้นทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในความเป็นจริงพวกเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะใช้ทักษะพลังปราณหรือเทคนิคเต๋าใดๆอย่างชี้แตกต่างออกไปเล็กน้อยแม้แต่ศัตรูที่ทรงพลังทั้งสี่ที่เขาเพิ่งต่อสู้ก็ยังไม่สามารถทำร้ายจิตสำนึกของเขาได้ ตอนนี้เจ้ากลับมาที่ยอดเขาความทรงจำแล้วน้องชายข้ามีคำถามสองสามข้อที่อยากถามเจ้าเกี่ยวกับเทคนิคบางอย่างของนักพรตเต๋าอันยีรูกล่าวความจริงที่ว่าเจ้าต่อสู้จนเสมอกับจักรพรรดิหัวใจสวรรค์แสดงว่าเจ้าอยู่ห่างไกลจากระดับของข้ามาก ไม่เป็นไรหยางชีกล่าวจริงๆแล้วเขาประทับใจมากกับฐานการบ่มเพาะของอันยีรู เธอเกิดในนิกายที่ใหญ่โตแห่งนี้และไต่เต้าขึ้นไปสู่ระดับต่างๆประสบกับระบบการเพาะปลูกทุกประเภทในกระบวนการนี้มันเป็นเส้นทางที่แตกต่างจากเขามากเขาเกี่ยวข้องกับโอกาสสุ่มการฝึกฝนอันขมขื่นการได้โชคมาและการเข่นฆ่าอย่างถึงตาย สาวกจากนิกายขนาดใหญ่เช่นนี้สามารถสร้างหลักฐานที่มั่นคงได้ตรงข้ามกับเขาผู้ซึ่งเคยประสบกับวิกฤตการณ์ร้ายแรงและสังหารคู่ต่อสู้จำนวนมาก หยางฉีและอันยีรูไปที่ศูนย์พิธีกรรมลัทธิเต๋าแห่งหนึ่งในยอดเขาความทรงจำเพื่อฝึกฝนขณะที่พวกเขาทำสาวกคนอื่นๆรวมตัวกันเพื่อดูและเปรียบเทียบบันทึก เธอแสดงทักษะพลังปราณมากมายในขณะที่เขานั่งอยู่ที่นั่นและโบกนิ้วเล็กน้อยเพื่อป้องกันสิ่งที่เธอขว้างใส่เขาหลังจากนั้นเขาจะอธิบายจุดอ่อนที่เขาสังเกตเห็นสิ่งนี้ไม่เพียงช่วยให้อันยีรูพัฒนาตัวเองได้อย่างมาก แต่ยังทำให้เขามีความคิดที่ดีเกี่ยวกับความหมายสูงสุดของทักษะพลังปราณที่ได้รับการฝึกฝนในนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ ระบบการเพาะปลูกในนิกายมาจากชื่อของนิกายและคำว่าจะสำแดงกล่าวอีกในหนึ่งพวกเขาเกี่ยวข้องกับการทำให้เจตจำนงของคนคนหนึ่งถูกแสดงออกมาและไม่ถูกจำกัดลื่นไหลและเป็นธรรมชาติอาจแข็งหรืออ่อนแข็งหรือยืดหยุ่นก็ได้แต่ในขณะเดียวกันพวกมันสามารถโจมตีทะลุทะลวงได้และเมื่อได้รับการฝึกฝนจนถึงระดับสูงสุดก็เหมือนภาพสะท้อนของธรรมชาติ พวกเขาจะกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งไปสู่พลังปราณที่แท้จริงทำให้คนทั้งว่องไวและทรงพลัง หนึ่งลมหายใจของพลังที่แท้จริงจากทักษะพลังปราณเหล่านั้นสามารถไปได้ไกลในความเป็นจริงศัตรูจำนวนมากที่ต่อสู้กับเหล่าสาวกจากนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์จะรู้สึกสับสนกับพลังปราณที่แท้จริงของพวกเขาจะคงอยู่ได้นานแค่ไหน ในขณะเดียวกันสาวกของนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ก็เชี่ยวชาญในการรอเวลาของพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะพบจุดอ่อนจากนั้นพวกเขาจะโจมตีเหมือนสายฟ้า การดำเนินการด้านพลังปราณที่แท้จริงนั้นเปิดหูเปิดตาให้กับหยางฉีนิกายเจตจำนงสวนดำเนินชีวิตตามชื่อเสียงของการเป็นนิกายมหาอำนาจมาเป็นเวลาหลายร้อยล้านหรือหลายพันล้านปี เห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้ขัดเกลาทักษะพลังปราณจนถึงระดับสูงสุดผู้ที่ฝึกฝนเทคนิคดังกล่าวสามารถดูดซับแก่นแท้ของเต๋าแห่งเทพเจ้าได้ด้วยการหายใจและทำให้ร่างกายของพวกเขาสะท้อนโลกของเทพเจ้า ตอนนี้การบ่มเพาะของหยางฉีขึ้นอยู่กับสมบัติที่สืบทอดกันมาโดยกองทหารแห่งทวยเทพและฝูงปีศาจแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฝึกฝนพวกมันจนถึงจุดสูงสุดของความสมบูรณ์แบบแต่เขาก็ยังสามารถใช้พวกมันเพื่อแสวงหาการตรัสรู้ของความลับของเทพเจ้าและปีศาจ สาวกของยอดเขาความทรงจำเฝ้าดูอันยีรูฝึกฝนด้วยทักษะพลังปราณของเธอและพวกเขาก็ได้รับประโยชน์อย่างมากจากผลที่ตามมาหัวหน้าสาวกของยอดเขาต่างๆมีหน้าที่รับผิดชอบในการสอนสาวกคนอื่นๆแต่ในกรณีนี้สาวกหลักไม่ตรงกับหยางฉีซึ่งเพิ่งก้าวกระโดด เมื่อจักรพรรดิหัวใจสวรรค์และหยางฉีต่อสู้กันพวกเขาจบลงด้วยการเสมอกันแต่ถ้าพวกเขามีการแข่งขันกันอีกครั้งจักรพรรดิหัวใจสวรรค์จะอยู่ได้เพียงสามกระบวนท่าก่อนที่จะพ่ายแพ้ นอกจากนี้ตอนนี้เขามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเทคนิคเต๋าและทักษะพลังปราณของเขาต้องขอบคุณการอ่านม้วนหนังสือหนังแกะและการบ่มเพาะร่างกายที่ไม่ถูกทำลายของเขาเขาจึงประสบกับความยากลำบากนับไม่ถ้วนปรับแต่งเทคนิคและการสร้างของเขาประสบการณ์นั้นเป็นการปลุกครั้งใหญ่มุ่งเน้นการรู้แจ้งและผลักดันเขาให้เข้าใกล้การขึ้นสู่สวรรค์ โดยปกติแล้วเขาจะไม่สามารถเข้าถึงสถานะนี้ได้แม้ว่าจะได้รับคำสั่งโดยตรงจากผู้นำสูงสุดก็ตาม หลายเดือนผ่านไปในระหว่างที่เหล่าสาวกของยอดเขาความทรงจำได้เรียนรู้จากการฝึกซ้อมที่อันยีรูและหยางชีจัดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนในโลกมนุษย์เวลาหลายเดือนอาจถือว่านานแต่สำหรับคนที่ไล่ตามเต๋าแห่งอมตะมันเหมือนกับการดีดนิ้ว ท้ายที่สุดแล้วปรมาจารย์หลายคนจะไม่คิดถึงการใช้จ่ายหลายล้านหรือแม้แต่หลายร้อยล้านปีในการอยู่อย่างสันโดษ มีแม้กระทั่งเรื่องราวของปรมาจารย์บางคนที่ใช้เวลาหลายพันล้านปีในการทำสมาธิก่อนที่จะมีอายุยืนยาวและไม่สามารถบรรลุความก้าวหน้าได้ ดังนั้นสาวกของยอดเขาความทรงจำจึงมีความสุขมากกว่าที่จะใช้เวลาหลายเดือนในการเรียนรู้จากหยางฉีและพวกเขาทั้งหมดก็ประสบกับความก้าวหน้าในทักษะพลังปราณของพวกเขา สาวกส่วนใหญ่ในนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์จะมีทรัพยากรและพลังปราณสะสมไว้ใช้เมื่อพวกเขาพบโอกาสในการก้าวหน้าสำหรับบางคนมันจะเกิดขึ้นเมื่อสัตว์ประหลาดบางบางตัวเริ่มก่อปัญหาและพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจัดการกับมัน แต่ในกรณีนี้ความช่วยเหลือของพวกเขามาจากหยางฉี ในขณะเดียวกันการเพาะปลูกของหยางฉีก็เป็นไปได้ด้วยดีการช่วยเหลือผู้อื่นให้ผ่านพ้นความทุกข์ยากของตนเองก็เหมือนกับการทำด้วยตัวเองและผลที่ตามมาคือศาสตร์แห่งพลังปราณของเขา เขาค่อยๆก้าวหน้าไปพร้อมกับร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลายและเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่จบลงด้วยการถูกพลังของเทพมังกรคชสารบทขยี้อเวจีเข้าครอบงำเขาจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาเทคนิคทั้งสองในอัตราที่เท่ากัน การที่เทคนิคทั้งสองขัดแย้งกันอยู่เสมอนั้นเป็นประโยชน์กับฐานการบ่มเพาะของเขา จากสิ่งที่เขาสามารถบอกได้ดัชนีพลังของเขาตอนนี้เกิน สี่พัน แม้ว่าเขาจะกดให้ดูเหมือน สามพัน เกรงว่าเขาจะดึงดูดความสนใจที่ไม่ต้องการ เนื่องจากคำแนะนำของหยางฉีและเนื่องจากหลักฐานที่มั่นคงของพวกเขาเหล่าสาวกของยอดเขาความทรงจำจึงพัฒนาและแข็งแกร่งขึ้นในไม่ช้าคำพูดก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วนิกายเจตจำนงสวรรค์สำแดงฤทธิ์ เจ้าได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหยางฉีได้ให้โอวาทแก่สาวกในยอดเขาความทรงจำและช่วยพวกเขาฝึกฝนทักษะพลังปราณของพวกเขาทุกสิ่งที่เขาพูดให้ประโยชน์อย่างมากและสาวกทุกคนจากที่นั่นก็พัฒนาขึ้น ใช่ข้ารู้เจ้ารู้จักชิวมู่หัวศิษย์หญิงคนนั้นไหมไม่นานมานี้เธอคงไม่คู่ควรกับข้า แต่เรามีการต่อสู้กันเมื่อสองสามวันก่อนและศาสตร์แห่งพลังปราณของเธอก็ล้ำหน้าเกินกว่าจะเชื่อ เธอใช้ทักษะพลังปราณมหาเครือเครือสวรรค์สามสิบเส้นได้แห่งเทพเจ้าอันเป็นเอกลักษณ์ของนิกายของเราและข้าแทบจะตามไม่ทันความก้าวหน้าของเธอช่างเหลือเชื่อ ตรงนี้ก็เหมือนกันดูเหมือนว่าสาวกทุกคนจากยอดเขาความทรงจำกำลังก้าวหน้าและสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในสามกระบวนท่าเท่านั้น ใครคือหยางฉีแม้แต่ผู้นำสูงสุดก็ไม่สามารถทำในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ได้ด้วยคำพูดเพียงคำเดียวเขาเข้าถึงหัวใจของผู้ฟังและให้ความกระจ่างแก่พวกเขาด้วยสติปัญญาอันสมบูรณ์แบบ มันแย่เกินไปที่เราไม่สามารถไปที่ยอดเขาความทรงจำได้ด้วยตัวเองมิฉะนั้นการฝึกฝนและทักษะพลังปราณของเราก็จะดีขึ้นเช่นกัน เอาล่ะไม่มีอะไรที่เจ้าสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้กฎมีความชัดเจนเฉพาะคนที่มาจากยอดเขาความทรงจำเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนที่นั่นได้ ตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ การเข้าใกล้ของศัตรู จากยอดเขาทั้งห้าสิบแห่งในสำนักเจตจำนงสวรรค์ยอดเขาที่ทรงพลังที่สุดคือยอดเขาสวรรค์ มักจะมีปรมาจารย์ระดับสูงมารวมตัวกันที่นั่นเพื่อฝึกฝนเข้าชั้นเรียนต่อสู้ปรับปรุงเทคนิคนักพรตเต๋าของพวกเขาและได้รับประสบการณ์การต่อสู้มากขึ้นและหัวหน้าสาวกจักรพรรดิหัวใจสวรรค์จะให้ข้อเสนอแนะและคำแนะนำเพื่อช่วยพวกเขา หากคนนับพันฝึกฝนศาสตร์แห่งพลังปราณแบบเดียวกันความแตกต่างพื้นฐานของบุคคลเหล่านั้นย่อมหมายความว่าพวกเขาแต่ละคนจะประสบกับข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน ดังนั้นการสอนแบบตัวต่อตัวและแบบกำหนดเองเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในการทำให้ศาสตร์แห่งพลังปราณสมบูรณ์ในทุกด้านและไปให้ถึงขีดสุดของศักยภาพ ต้องขอบคุณจักรพรรดิหัวใจสวรรค์ที่มีพรสวรรค์มากมายบนยอดเขาสวรรค์หัวหน้าสาวกที่ทำงานหนักสามารถนำยอดเขาไปสู่เกียรติยศและศักดิ์ศรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากสาวกคนอื่นๆได้สร้างหลักฐานที่มั่นคงมานับล้านปี วิธีการสอนเกี่ยวกับยอดเขาสวรรค์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตลอดร้อยล้านปีที่ผ่านมาในขณะนี้เหล่าสาวกไม่มีการซ้อมหรือดวลกันแต่มุ่งเน้นไปที่การแข่งขันเดี่ยวระหว่างสาวกหญิงสองคนคนหนึ่งจากยอดเขาความทรงจำและอีกคนหนึ่งจากยอดเขาสวรรค์ ทั้งสองคนมีดัชนีพลังที่ใกล้เคียงกันประมาณ สองพันห้าร้อย โดยทั่วไปแล้วพวกเขามีความก้ำกึ่งแม้ว่าศิษย์จากยอดเขาสวรรค์จะมีความเข้าใจค่อนข้างลึกซึ้งเกี่ยวกับทักษะพลังปราณ ถึงอย่างนั้นศิษย์จากยอดเขาความทรงจำก็ได้เปรียบในการต่อสู้เธอกวัดแกว่งดาบของเธออย่างคล่องตัวในขณะที่เธอต่อสู้ด้วยหนึ่งในเทคนิคอันเป็นเอกลักษณ์ของนิกายเจตจำนงสำแดงฤทธิ์เทคนิคดาบแห่งอารมณ์ซึ่งเป็นชุดกระบวนท่าดาบชั้นหนึ่งที่ลึกซึ้งซึ่งสร้างขึ้นจากความรู้สึก ศิษย์อีกคนก็ใช้วิชาดาบอารมณ์เช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นการแข่งขันเพื่อดูว่าใครมีทักษะในการใช้มันมากกว่ากัน สาวกทั้งสองใช้กระบวนท่าเดียวกันในขณะที่พวกเขาต่อสู้ไปมา แสงดาบส่องแสงระยิบระยับขณะที่พวกเขาปะทะกันและคลื่นพลังของดาบก็แผ่ออกมาเมื่อใบมีดสัมผัสกัน หลังจากการปะทะกันครั้งหนึ่งสาวกจากยอดเขาสวรรค์ตัวสั่นและดวงตาของเธอเป็นประกายทันใดนั้นเธอเปลี่ยนกลยุทธ์ของเธอเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยดาบของเธอที่เธอพุ่งเข้ามาเพื่อใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนที่เธอเห็นในเทคนิคของศิษย์คนอื่น ทำได้ดีมากน้องสาวคำสั่งของเจ้าในการเคลื่อนไหวมองย้อนกลับด้วยรอยยิ้มไม่สามารถปรับปรุงได้มากกว่านี้แล้ว เหลือเชื่อการแอบโจมตีด้วยมองย้อนกลับด้วยรอยยิ้มเหมาะสำหรับสถานการณ์นี้ ทุกคนในกลุ่มผู้ชมเริ่มส่งเสียงเชียร์ดังลั่น อย่างไรก็ตามแม้ว่าแสงดาบจะส่องเข้าหาศิษย์จากยอดเขาความทรงจำเธอก็ยังเปลี่ยนกลยุทธ์ราวกับว่าเธอคาดการถึงการพัฒนานี้ดาบของเธอเปล่งประกายและด้วยทักษะอันน่าทึ่งที่เธอโจมตีดาบของฝ่ายตรงข้ามโดยผ่าครึ่ง ตะโกนด้วยความประหลาดใจสาวกจากยอดเขาสวรรค์เดินโซเซไปข้างหลังใบหน้าของเธอซีดเซียว หยุดต่อสู้จากกระพัดหัวใจสวรรค์ กล่าว ศิษย์จากยอดเขาความทรงจำเก็บดาบของเธออย่างรวดเร็วพี่ชายจักรพรรดิข้าได้รับคำสั่งให้มาที่นี่ที่ยอดเขาสวรรค์เพื่อเปรียบเทียบเทคนิคดาบกับเจ้าพี่ชายอย่างฉีกล่าวว่าวิธีการของยอดเขาสวรรค์นั้นเหลือเชื่อและเรามีอะไรมากมายให้เรียนรู้จากเจ้าข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา ข้ารู้จักรพรรดิหัวใจสวรรค์ตอบพร้อมพยักหน้าพี่ชายอย่างฉีช่างเหลือเชื่อจริงๆตอนที่เขากับข้าซ้อมกันที่แม่น้ำเลือดเราสองคนไม่ได้เหนือกว่าใครต่อมาเขาเดินข้ามแม่น้ำไปที่วัดและแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับความเป็นเทพแต่ความจริงที่ว่าเขารอดชีวิตมาได้หลังจากเจ้าแห่งแม่น้ำโลหิตและปีศาจร้ายที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นเริ่มมาต่อสู้แสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใด ทุกคนในนิกายต่างตกตะลึงกับผลของคำสอนของเขาในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาในยอดเขาความทรงจำข้าได้ยินมาว่าแม้แต่คำเดียวจากเขาก็สามารถให้ความกระจ่างแจ้งและปัญญาอันสมบูรณ์ได้ ตอนแรกข้าพบว่ามันยากที่จะเชื่อแต่ตอนนี้ข้าเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงเมื่อเจ้าใช้กระบวนท่าอกหักและสิ้นหวังเจ้าพบว่าเจตจำนงของเจ้าสอดคล้องกับเทคนิคดาบของเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ ถูกต้องแล้วจักรพรรดิพี่ชายพี่ชายสิทธิ์ตอบใบหน้าเศร้าหมองเมื่อก่อนเธอมีแฟนที่เธอรักมากน่าเศร้าที่เขาเสียชีวิตในภารกิจหลังจากนั้นเธอก็จมดิ่งสู่ภาวะซึมเศร้าและคิดฆ่าตัวตายเป็นผลให้ศาสตร์แห่งพลังปราณของเธอถดถอยจนถึงจุดที่เธอแทบจะไร้ประโยชน์ เมื่อหยางชีรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของเธอเขาก็ให้คำแนะนำกับเธอเล็กน้อยมีเพียงอารมณ์ที่ทรงพลังเท่านั้นที่สามารถขับเคลื่อนดาบที่ทรงพลังได้เขากล่าวคำแนะนำง่ายๆของเขาช่วยเปิดความคิดและหัวใจของเธอ หลังจากนั้นศาสตร์แห่งพลังปราณของเธอก้าวหน้าอย่างรวดเร็วขณะที่เธอใช้ความรักอันลึกซึ้งที่มีต่อแฟนหนุ่มที่หายไปเพื่อพัฒนาเทคนิคดาบแห่งอารมณ์ของเธอในไม่ช้าทักษะของเธอก็ถึงจุดสูงสุดใหม่และระดับพลังจิตของเธอก็ดีขึ้นเช่นกัน เมื่อครู่นี้เธอใช้กระบวนท่าจากวิชาดาบอารมณ์ความรู้สึกที่เรียกว่าใจสลายและสิ้นหวังในอดีตการเคลื่อนไหวนั้นมีความหมายเพียงเล็กน้อยสำหรับเธอแต่เมื่อเธอใช้มันตอนนี้เธอแทบจะไร้เทียมทาน ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณหยางฉีที่สนับสนุนให้ทุกคนซึมซับทักษะแห่งพลังปราณด้วยประสบการณ์ส่วนตัวของพวกเขาเองพร้อมผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ แม้แต่จักรพรรดิหัวใจสวรรค์ก็แอบตกใจกับความก้าวหน้าของหญิงสาวคนนี้นอกจากนี้เขาสามารถบอกได้ว่าความเชี่ยวชาญด้านทักษะพลังปราณของเขาไม่สามารถเทียบได้กับหยางฉี แม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งเมื่อเราต่อสู้ที่แม่น้ำโลหิตเขาคิดเขาไม่ได้อยู่ในระดับนี้เขาไปเจอบุญวาสนาอะไรที่วัดนั้นหรือเปล่าหรือเขาปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นพรสำหรับนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ที่มีใครบางคนเช่นเขาอยู่ในนั้นข้าควรไปที่ยอดเขาความทรงจำและดูว่าข้าจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง จักรพรรดิหัวใจสวรรค์เป็นคนใจกว้างและไม่ใช่คนประเภทที่จะแข่งขันมากเกินไปนอกจากนี้เขารู้ว่าหยางฉีมีบุคลิกที่คล้ายกันและมีความสุขอย่างแท้จริงที่มีเขาเป็นทรัพย์สินของนิกาย เป็นยุคแห่งความโกลาหลซึ่งมีปีศาจร้ายชุกชุมและเหล่าผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณก็ผงาดขึ้นอีกครั้งสำหรับผู้บ่มเพาะเต่าที่ชอบธรรมและชั่วร้ายผู้ประหารชีวิตเป็นศัตรูตัวฉกาจในบรรดาทั้งหมดท้ายที่สุดไม่มีใครรู้ว่าจะไปถึงจุดสิ้นสุดของถนนโบราณสู่เทพเจ้าได้อย่างไรในช่วงเวลาเช่นนี้ไม่มีการรับประกันว่าแม้แต่มหาอำนาจเช่นนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์จะปลอดภัยจากกองกำลังอื่นๆด้วยเหตุนี้ยิ่งนิกายมีปรมาจารย์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เขาพยักหน้าและพูดว่าเจ้าทำได้ดีมากในการฝึกฝนของเจ้าน้องสาวเมื่อเวลาผ่านไปเจ้าจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เหลือเชื่อและเป็นเรื่องดีที่พี่ชายหยางฉีส่งเจ้ามาที่นี่ในวันนี้มันเป็นเครื่องเตือนใจที่ทันท่วงที สาวกของยอดเขาสวรรค์เตรียมตัวไปที่ยอดเขาความทรงจำเพื่อเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการ หวือ เพื่อตอบสนองต่อคำสั่งของเขาสาวกทั้งหมดจากยอดเขาสวรรค์บินไปยังยอดเขาความทรงจำดึงดูดความสนใจไม่น้อยไปพร้อมกัน อย่าบอกนะว่ายอดเขาสวรรค์กำลังจะไปสู้กับยอดเขาความทรงจำ ทำไมทุกคนจากยอดเขาสวรรค์จึงเคลื่อนไหว จักรพรรดิหัวใจสวรรค์วางแผนที่จะทำอะไรกันแน่ เมื่อมาถึงยอดเขาความทรงจำจักรพรรดิหัวใจสวรรค์หัวเราะอย่างเต็มที่และพูดว่าพี่ชายหยางฉีข้ามาเพื่อขอคำแนะนำข้ารู้เพียงเล็กน้อยว่าคำพูดเพียงคำเดียวจากเจ้าสามารถให้ปัญญาที่สมบูรณ์หรือกระตุ้นผู้ฟังให้ก้าวหน้าอย่างน่าประทับใจได้ ไม่นานมานี้ลูกศิษย์ของเจ้าก้าวหน้าอย่างเหลือเชื่อข้าพาลูกศิษย์ของข้ามาที่นี่เพื่อดูว่าเราจะสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้หรือไม่และอาจช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีก เจ้ามาถูกเวลามากเพื่อนยอดเขาสวรรค์เป็นยอดเขาที่มีลูกศิษย์ปรมาจารย์นับไม่ถ้วนเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับยอดเขาความทรงจำที่เจ้ามาเยี่ยมชมหยางฉีส่งกระแสแสงสีทองออกมาซึ่งเปิดทางให้สาวกจากยอดเขาสวรรค์เข้าสู่ยอดเขาความทรงจำ เมื่อมาถึงจุดนี้ทุกคนตระหนักว่าจักรพรรดิหัวใจสวรรค์ไม่ได้สร้างปัญหาแต่เพื่อแลกเปลี่ยนมิตรภาพที่จริงใจ จัตุรัสหลักบนยอดเขาความทรงจำนั้นใหญ่พอที่จะรองรับผู้คนนับล้านได้และแม้ว่าบนยอดเขาทั้งสองจะมีสาวกจำนวนมากแต่จำนวนรวมกันของพวกเขาก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น คนสาวกทั้งหมดบนยอดเขาถือเป็นยอดฝีมือท้ายที่สุดมีเพียงสิ่งที่ดีที่สุดจากลานด้านล่างเท่านั้นที่สามารถขึ้นไปบนยอดเขาได้ แน่นอนแม้แต่สาวกในสนามหญ้าก็ยังถูกมองว่าเป็นนักสู้ผู้อยู่ยงคงกระพันและแต่ละลานมีสมาชิกหลายล้านล้านคน จากที่กล่าวไปจะเห็นได้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ฝึกฝนการบ่มเพาะบนยอดเขา เป็นเรื่องยากสำหรับคนที่จะเข้าร่วมนิกายและกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญที่สุดบนยอดเขาแห่งหนึ่งในทันทีซึ่งแสดงให้เห็นว่าหยางฉีมีค่าต่อนิกายเพียงใด แม้ว่าคนที่อยู่ในระดับของมหามารอศูนย์จากก่อนหน้านี้ได้เข้าร่วมนิกายพวกเขาจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้อาวุโสเท่านั้นซึ่งไม่นับรวมสิ่งใดเมื่อเทียบกับยอดเขา สาวกจากยอดเขาทั้งสองนั่งตรงข้ามกันในจัตุรัสและจักรพรรดิหัวใจสวรรค์มองไปที่หยางฉีด้วยสายตาชื่นชม พี่ชายจักรพรรดิหัวใจสวรรค์ในเมื่อวันนี้เจ้าพาสาวกทั้งหมดมาที่นี่ทำไมเราไม่แลกเปลี่ยนเคล็ดลับกันล่ะไม่ว่าปัญหาหรือจุดอ่อนใดที่เรารับรู้ในอีกฝ่ายเราสามารถให้คำแนะนำเพื่อแก้ไขได้ โดยปกติแล้วยอดเขาทั้งห้าสิบลูกจะอยู่ที่คอของกันและกัน ดังนั้นสำหรับจักรพรรดิหัวใจสวรรค์ที่จะมาโดยสุจริตเช่นนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง อย่างไรก็ตามหยางฉีสงสัยว่าความใจกว้างของเขามีมากกว่าที่ตาเห็น แม้ว่าเหล่าสาวกจากยอดเขาทั้งสองเตรียมจะแลกเปลี่ยนคำแนะนำแต่ก็มีกิจกรรมมากมายที่ลึกเข้าไปในพระราชวังหลัก จากนั้นเสียงก็ดังขึ้นทั่วทั้งนิกาย ผู้นำสูงสุดและหัวหน้าสาวกทั้งหมดจะต้องเลือกผู้ใต้บังคับบัญชาระดับสูงสามคนและมาที่โถงต้อนรับเพื่อต้อนรับผู้มาเยี่ยมผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณ เสียงนั้นมาพร้อมกับเสียงระฆังนอกจากนี้จากน้ำเสียงเห็นได้ชัดว่าผู้พูดไม่มีความสุขและกำลังเตือนสาวกของนิกายว่าศัตรูกำลังเข้ามาใกล้ หวด จักรพรรดิหัวใจสวรรค์ลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจและพูดว่านี่มันใหญ่มาก ผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณอยู่ที่นี่หรือไม่ข้าเกรงว่าการชุมนุมกระทันหันของเราจะต้องเลื่อนออกไป พี่ชายหยางฉีเราต้องไปที่พระราชวังหลักทันที เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ